น้องแมวที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังนะครับ เราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยดูแลปรับสภาพผิวหนังและขน ลดเห็บหมัดไรนะครับ ดูแลพวกเรื่องเชื้อรา ลดพวกเห็บหมัดด้วยนะครับ ลดผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องได้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูของร้านเรา ติดต่อเข้ามาได้ที่ 086 640 4443 นะครับ เราจะใช้เป็นแชมพูที่ผสมกับน้ำแล้วแบบนี้นะครับ ในการหมักไว้บนตัวของสุนัขและแมวนะครับ เพื่อที่จะลดปัญหาเห็บหมัดไร ลดปัญหาสุขภาพผิวหนังนะครับ ลดปัญหาพวกผื่นแดงผื่นคันได้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูติดต่อเข้ามาได้ที่ 086 640 4443 ครับ แล้วก็ ID Line 640 4443 นะครับ ร้านอยู่ในสวนเกษตร ม.ขอนแก่นนะครับ ถ้าสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขน ตัดเล็บเช็ดถูนะครับ น้องหมาน้องแมว ติดต่อเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์และไลน์อันเดียวกันนะครับ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมง แต่นัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้านะครับ อย่างน้อย 1 วันนะ จะได้คิวแน่ๆ ถ้า walk in เข้ามาอาจจะได้รอคิวนานนะครับ แล้วก็มีบริการรับส่งด้วยครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่หมายเลขและเบอร์โทรเดียวกันครับ ขอบคุณครับ เสร็จแล้วนะครับ น้องมาอาบน้ำ ใช้เป็นแชมพูสมุนไพรที่ดูแลรักษาผิวหนังนะครับ อาบน้ำแล้วก็ตัดเล็บเช็ดหูให้แล้วครับ กลับบ้านได้แม่เมียวน้อย สนใจใช้บริการนะครับ ติดต่อได้ที่ 0866404443 ID Line 6404443 นะครับ หรือว่าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสมุนไพรสูตรขนของร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ที่ช่วยปรับสภาพผิวหนังและขน ลดเห็บหมัดไร แล้วก็ลดผื่นแดงผื่นคันนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์เดียวกันครับ ขอบคุณครับ ไปกลับบ้านได้เลย เด็กๆ นี่กระเป๋าหนูอยู่นี่มา เร็วมา อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้าน อ่ะ มา โอเค ปิดแล้วนะ ฝาครอบจะปิดแล้วนะ เอาหน้าเข้าแล้ว เอาหางเข้ามา เก่งจัง ฉลาดจุง ไป กลับบ้านได้ครับ ไปรับได้เลย